สวัสดีครับผมอุนจิแมนครับวันนี้จะมาเล่นไนโตครับผม ฟาร์มป่าเลยครับ จังหวะนี้ เอาไม่มาไม่มาขวาเหรอ แทงอ่ะแทงมาขวาดิ
งงงงอยู่เนี่ย
แทงมาขวามาขวา
แทงได้ยินไหมป่ะครับ
แม่งกระตุกนิดๆนะ ในโจครับผมฟาร์มป่าครับ กำ
Bring me back something nice.
นับผิด จริงๆอัพหนึ่งก่อนนะ เพื่อความสเปซ เพราะว่านัด damage ยังได้น้อยอยู่
Heading back now.
รอคลิปเกิด
Don't do anything stupid while I'm gone.
But stupid things are what is fun.
อ่ะ ไปแล้วเหรอ บทจะไปก็ไปไม่บอกไม่กล่าวกูเลย
ยิงเรื่อยๆ ค่อยๆเก็บคลิปไปครับ
Pick up time.
อัพหนึ่งสองไปเลย สามยังคงไม่ค่อยจำเป็นนะ
Bring me back something nice.
รับรัวๆ โดมว่ะ เออยิงโดนยิงโดนหลังหน่อย เอามาหมด
Heading back now.
อัพสองเลยครับ เอาเพื่อนโดนได้ดึง เก็บรูแล้วไปต่อ
Cherry Popper.
ไล่แล้วโอ้โหสบายอดแดกเรา
Bitch slap fabulous.
ใจเย็นรอคลิป
ศัตรูหายไป
อาวุธมาส่ง
<laughs> Going to the litter box. <laughs>
อ่าเอาอยู่บนตัวเดียวอีก
Get ready to rumble.
Double damage.
Don't do anything stupid while I'm gone.
But stupid things are what is fun.
มีมีใครพกวาร์ปป่ะครับเตรียมเตรียมเตรียมซ้อนผมเลยนะแข่งแข่งมันจะหกแล้วเอ้ยเคมันจะหกแล้ว
Heading back now.
โทษว่ะ ถ้ารอดถ้ารอดดิ
Finally! Now I can get a good feel of the fire!
I swear, if you hit me with your cannon, I will damage you. Get ready to rumble. Heading back now.
โอ้ แม่พลาดว่ะ
ศัตรูหายไป
sorry sorry
ศัตรูหายไป
I told you to go right.
No, you said left.
ตายป่ะวันนี้ทำเปรี้ยวไอ้เหี้ย
Other ways and where
พลาดไงโดนกระชาก
ตายป่ะวะ
โดน หมดได้แล้ว ซึบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดียวไม่ทันน่าจะเปรี้ยวเลยกู
Sit down, son.
Bring me back something nice.
สักตัวสักตัว
Pick up time.
นับสองนะผมอะทำป่าดีกว่า
มาแล้วมาแล้วได้อยู่นะ
ระวังเคนไปซื้อวาร์ป
เฮ้ยผมผมนำเองผมนำเดี๋ยวขวางดิกูมีสไลเดอร์ไอ้สัตว์
Finally! Now I can get a good feel of the fire!
I swear, if you hit me with your cannon, Get ready to rumble.
โอ้ยิงได้สองตัวอีก
Hold on, let me try something.
หยาบ หยาบ ผมออกสติมบูทนะ เจอด็อกเตอร์นี่อึดไว้ก่อน
แม่งไอ้นี่ฟาร์มว่ะ
The enemy is advancing.
<laughs> Going to the litter box? <laughs>
มามาวาบนหน่อยครับ
Pick up time.
คลิปหาละติดตามมาวะ
The enemy is advancing.
ไม่มีท่าถามมาแท้งไม่เปิดเหรอ
ลืมเปิด
คลิปหายได้อยู่นะมังกรมาเออ ตายตายชัวตายชัว
Hold on, let me try something.
สวยอยู่สวยอยู่
Get ready to rumble.
โอ้ยหมดหมด รอรอ slow ให้หน่อยวิ่งไปเรื่อยๆก่อนนั่นแหละ slow โอ้ไม่ถึง
Make a hole.
เฮ้ยอยู่ เฮ้ยอยู่
ห่วยเฮ้อะ
Bring me back something nice.
สวย
Happening.
แม่งยิงไม่โดนในสุดท้าย โอเวอร์ลีเจน ก็เฉยๆนะเล่นตัวนี้ ส่งของเลยครับฟาร์มต่อเอ้ายังไม่เอง รอดยาก
Serial killer. Finally! Now I can get a good feel of fire!
I swear, if you hit me with your cannon, I will damage you beyond recognition. Get ready to pick up time.
The enemy is advancing.
อันตรายว่ะทางเนี้ยเราอะแต่ก็มา
ต้องต้องออ แล้วป่ะผมวิ่งอยู่
Let me try something. Get ready to rumble.
Bring me back something nice!
เกี่ยวไม่ได้เลย แข็งแข็งหายหมดนะครับแมมเมอร์นะ
ศัตรูหายไป ระวัง
<laughs> Going to the litter box? <laughs>
ยิง
Heading back now.
Bring me back something nice.
Pick up time.
Regeneration.
Finally! Now I can get a good feel of the fire.
เยส
I swear. Get ready. Pick up time.
The enemy is advancing.
ไปดูหน่อย ขอบคุณ
So hard. I don't know which one to shoot next.
เยี่ยมครับ
บังเลยบังเลย
สวยมากสวยมาก เดี๋ยวโบวิ่งล่างได้ป่ะครับเดี๋ยวโบออกเป็นสไลเดอร์ได้ป่ะ
จัดเลย
ป่ะผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่
Boom! Why is this happening? If it bleeds, it blows up.
กูวิ่งอยู่
สวย สุดท้ายพอดีกูเกือบตาย
<laughs>
Hold on. Let me try something.
เฮ้ยแข็งแข็งเห็นป่ะเดี๋ยวผมผมมาผมมาไม่ไม่ถึงคอมโบว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมานาวไม่พอ
Get ready to rumble.
หนึ่งกับสองครับ สามไว้หนึ่งพอ เน้นความแรงครับ
มามามาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบาหลังป้อมให้ นั่นไงดูดเยี่ยม
ต่อไปน่าจะเอานูนะ
หลังหลังก็ได้นะ
เจอเคนกับด็อกเตอร์
ออกออกไปก่อนออกออกไปก่อนไม่มีมานาแล้ว เฮ้ยมานาไม่พอแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มันไม่อยู่กูเฮ้ย
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เด็กๆไปน้อง
นี่บ้าหรือเปล่า
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
มันในโตในโตยิงมันเพื่อน
Set 'em up and knock 'em down.
ทีนึงเว้ย
นางเอกมาจนได้
Bring me back something nice.
Heading back now.
เดี๋ยวเอาโนเดี๋ยวเอาโน
Finally! Now I can get a good feel of the fire!
เฮียอย่างควายด่าคีบแล้วตอนเนี้ยเชื่อกู
เฮ้ย
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
เฮ้ยแหลกว่ะ
Get ready to rumble.
เพื่อนบอกกันรัวๆเพื่อนรัวๆ
Has gone kinetic.
Bitch slapped.
ทีมมันนี่อย่างพลาด
ตีแน่มึงโดนตีแน่มึง
มาทีละตัว
The enemy is advancing.
เอาป่ะป่ะ
โอ้โหได้หมดว่ะ ไม่ได้ทั้งตัว
Homicidal!
ดูเลือดแดงครับแต่ละ คน
Can't touch this!
เฮ้ยป้อมตีกูเหรอคือรู้ป้อมตีมึงนะเนี่ยไอ้เหี้ย เยี่ยมเยี่ยมได้อยู่ ป้อมกลางน่าจะได้อะ
Heading back now.
ลูนฉันหายโอ้โห
Red mist on the road!
อย่าเก๋า
มามามาไม่ไปแล้ว
พี่มีความไวอยู่ มาเรื่อยๆก่อนโดนเมื่อกี้ชุดหนึ่งเกือบตาย ถ้าเคนยูได้นี่เป็นศพ
ล่างล่างดันได้ครับด็อกด็อกเตอร์กำลังเดินเดินไปกับกับตัวอะไรไม่รู้หนึ่งตัว ผมกำลังวิ่งมาซ้อนจังหวะอยู่ จะกลับแล้วมังกรผมกลับมาบวกกลางดีกว่า สวยครับ
โอ้โห
มาทั้งสามเลยเฮียสวยอ่ะ
True Ursa Warrior! The Legend can dig two graves!
โอ้แม่เจ้าอะไรยันหลังป้อม
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
เหมือนป้อมต้องยิงกูด้วย
Hold on, let me try something.
วิ่งลงมากันล่างกับผมได้ปะครับ ด็อกเตอร์ไม่มี mana แล้ว
Bring me back something nice!
มาเร็วมาเร็วมา เร็ว
The enemy is advancing.
Get ready to rumble.
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
สี่ วิวับได้
Don't do anything stupid while I'm gone.
But stupid things are what is fun!
Heading back now.
เอาดิเอาดิ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
Hold on, let me try something.
ค่อยๆยิงอย่างมันโกง
ชิบหายเฮียเอ้ย
ได้หนูแล้ว
ชิบหายรัวๆเลย
ด็อกเตอร์ดูดไม่ได้แล้ว
แข้งเอาอะไรอ่ะเอา บี เค บี เหรอ
ไอเทมหายเฉย
Bring me back something nice.
Heading back now. Get ready to rumble.
อันตรายครับทางนี้
Finally! Now I can get a good feel of the fire!
Negative, soldier.
ดีนายป้อมไป มานาสักขวด
ให้วาดกลางแล้วแม่งอย่างลึกเลย กลางล่างล่างครับในโต๊ะ
เกือบตาย ถ้ามันตัดสินใจยูนี่เสร็จ
บวกปะล่ะบวกปะล่ะ
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
ไปหลัง
Nobody blocks my field of fire.
แบบเนี้ย
You fight the bear, you get caught.
กูจะแทง ให้มิดเลย
If it bleeds, it blows up.
Just target practice, baby.
สวยงาม
Dig two graves.
Can't touch this.
Collect your trophies.
ผมปิงนะเนี่ยไอ้เหี้ย ในโตในโตตาหน้าเล่นด้วยปะผมเก็บ เอ็ม อาร์ อยู่อะอยากชนะรัวๆ
จริงดิ
Don't do anything stupid while I'm gone.
But stupid things are what
จัด ไป
ปาปาแอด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 ไปละ
is fun.
แอดไปละ
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
รอรอ ดีพีหมื่นดีพีหมื่นอะไร
Bring me back something nice.
หันหน้ากลับมาหันหน้ากลับมาเดี๋ยวผมฆ่า
Ursa has gone kinetic.
ติดติดติด
เฮ้ยเฮ้ยหลังป้อมมันเฮ้ยสัตว์
The core salutes you, champion.
Here's a crowd, dude. Sweet cutback. Four wipeouts in a row.
<laughs> I'm going to the litter box.
อันนี้ได้อยู่
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
ต่อไปเอา damage เลยแล้วกัน mana น่าจะพอใช้บ้าง
Don't do anything stupid while I'm gone.
But stupid things are what is fun.
Pick up time.
เอลนอข้างบนได้หรอแข็ง มันรับสองทางเลย
ผมปิงเฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ damage นายแรงมาก
Boom! Die, die, die!
You got
ผมวิ่งไปต่อจังหวะอยู่ วิ่งอยู่ถึงแล้วถึงแล้ว
They're getting axed.
มานาหมด
You got
Don't do anything stupid while I'm gone.
But stupid things are what is fun.
Dude, this is getting brutal.
มานาหมด
Collect your trophies.
เกือบซวย
Bring me back something nice.
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
ไปกลับบ้านเพื่อนกลับเถอะกลับเถอะให้กูได้พักผ่อนบ้างไอ้เหี้ย
กลับก่อนครับพอเขาเกิดแล้ว อืมอะไรดีอ่ะ
Double damage.
ลาเวทแล้วกันไว้ยึก วัดขายทิ้งเลย ทิ้ง วาร์ป พอไม่มีวาร์ปนี่ หนียากอ่ะ ถ้าเรามีวาร์ปนี่เรากด skill สามแล้วก็วาร์ปได้เลยนะ แต่ต้องรอให้เขา stun หมดก่อนนะ ดูจังหวะ เพราะถ้าเขาไม่ stun เราเราก็วิ่งเพราะเราวิ่งไว
เข้าปะทะตรงนี้
Finally! Now I can get a good field of fire!
I swear, if you hit me with your... Heading back now.
โอ้มีหลงทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบเฮมันได้บิมันได้บิงยังวะ
ได้นานแล้ว
กูยังไม่เห็นแม่งบิงเลยสัส
Don't do anything stupid while
กลับกลับมาเอาคองก่อนปะ
Stupid things are what is
มาเอาคองแล้วขึ้นบ้านดีกว่าครับเอาช่วยครับ
Pick up time.
คือผมปิง
Hold on, let me try something.
มันมาเป็นช่วง
Heading back now.
Finally! Now I can get a good feel of fire!
I swear, if you hit me with pick up time.
ๆกลับกลับมาเอาคองเลยครับเดี๋ยวผมคุมอันนี้ให้ เดี๋ยววงมาแทงคองให้เพื่อนหน่อยสิ
Let me try something.
Simian target eliminated.
เอา
ใครก็ได้อ้าวชิบหาย
โอ้จะตีทำไมวะ
เฮ้ยดิจัดว่า เด็ด
You got blood on my boots.
ยิงสบายๆครับเดวดึงอย่างนี้
And stay down.
เฮ้ยไม่กดโนกูละ
Finally! Now I can get a good feel of
Get ready to rumble.
โหอันตรายถ้าเขาดึงนี่เสร็จ
ระวังมันยูตัวปลอมนะเว้ยระวังมันยูเมาส์นะเว้ย
Back something nice!
Who's the boss around here?
You got blood on my boots. And stay down.
ช้าต้องทันใจครับเป็นป้อม
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
หยุด
Bring me back something nice!
โอ้โห
The enemy is advancing. You got blood on my
Leaving them in the surf.
And stay down.
ไม่เข้า เลย
What an ass clown.
The Hellborn barracks are liquidated.
เบามาก ก็จบไปครับ
The Legion seizes the day!
สำหรับไนโตครับผม
The Hellborn barracks are liquidated.
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อ๋อ มาไนโตมาครับ